สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านกลับเข้าสู่การแข่งขันเปตองไทยแลนด์โอเพ่นมาสเตอร์เกมนะครับ ซึ่งเป็นรอบแก้ตัวนะครับรอบที่สองคัดเอาอีกสี่คนนะครับเข้าไปสี่คนแรกเข้าไปรออยู่แล้วนะครับ ท่านจะพบกับ พี่ยาวเมืองคอนครับร้อยตำรวจเอกสัญชัยสุวรรณวงศ์ครับ สถานีที่หนึ่งครับ สามคะแนนครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็ขอบคุณพิชิตนะครับ นะครับพิชิตฟ้าคลามครับ ที่กรุณาให้เกียรตินะครับเป็นบัดดี้ให้กับพี่ยาวนะครับ กรรมการผู้ตัดสินครับ พี่นาวากาโทบุญรักเทียนสิริครับ ครับ คัดเอาอีกสี่คนนะครับ เพื่อเข้ารอบแปดคนสุดท้ายครับ กับได้อีกหรือเปล่าครับ อีกสามคะแนนเป็นหกครับ ยาวเมืองคอนครับ ดีกรีทีมชาติไทยครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ คว้าอันดับสามที่ฝรั่งเศสมาแล้วนะครับ ขอบคุณพิชิตฟ้าครามครับนี่ครับให้เกียรติเป็นบัดดี้ให้พี่ยาวครับ ระยะที่สามครับพี่ยาวครับโดนครับ ครับ สามคะแนนครับ และสนามข้างๆครับเตรียมลงครับดมคนชายแดนครับ จะลงข้างๆครับเพื่อ ทำคะแนนไปรวมกับครั้งแรกนะ พอครั้งแรกนี่ทำคะแนนกันน้อยๆครับ พี่ยาวนี่ในนามทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ลำดับต่อไปนะครับ สนามแข่งขันดี ประเภท Shooting ชายลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยตำรวจตรีอุดมคำใสครับ
สี่คนแรกมีอ้าวโดนอีกแล้วครับพี่ยาว พี่อ๋องครับแชมป์โลกสองสมัย Shooting ครับ เถลิงเกียรติผู้สะอาดถามว่าสี่คนแรกมีใครบ้าง ผมจำได้มีพี่พึ่งคนเดียวนะครับอดีตทีมชาติไทย นะครับ เก็บสิบสองคะแนนเต็มครับ ไม่สิบสองคะแนนเต็มนะครับถ้าคะแนนเต็มนี่ต้องยี่สิบคะแนนนะครับเก็บได้สิบสองคะแนนครับสำหรับพี่ยาวสถานีที่หนึ่งครับ ดมคนชายแดนเตรียมลงสนามดีนะครับ มาดูสถานีที่สองครับ พี่ยาวครับ ผมถ่ายคะแนนไว้อยู่นะครับพี่อ๋องเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะโพสต์คะแนนให้ให้ทราบนะครับรอบแรก ลืมโพสต์ครับ สถานีที่สองพี่ยาวครับ โดนครับ ครับ แหมเมื่อเช้าไม่ตีแบบนี้ครับพี่ยาวไม่งั้นไม่ต้องมา qualify ใหม่ อ่า พี่ยาวบอกไม่ต้องวอร์มแล้วเขางั้นครับ เอาดมคนชายแดนยิงลูกแรกไม่โดนครับ ดมคนชายแดนออกซ้ายครับลูกแรกครับยิงแรงแล้วครับ มาดูพี่ยาวก่อนครับ สถานีที่สองยังไม่ผิดเลยนะพี่ยาวเก็บสาม สาม สามมาเรื่อยๆครับ เอาผิดลูกแรกครับดมคนชายแดนครับ ร้อยตำรวจตรีอุดมคำใสครับเก็บสามแต้มแรกครับ กรรมการผู้ตัดสินครับอาจารย์สุรพลมานกิจครับ กรรมการยกฟาวอาจารย์วรานนท์ครับ พี่ยาวครับ เอาโดนเป้าครับเป้าหายครับโอ้โหเข้าเป้าเลยครับเป้าเข้าเป้าพี่เขาเลยครับเมื่อกี้ครับ เป้าเข้าเป้าพี่เสื้อเขียวเลยครับ หนุ่มลำปาง ดมคนชายแดนครับสามคะแนนแรกได้ไปแล้ว สามคะแนนหลังมาอีกแล้วครับเป็นหกครับดมคนชายแดนสถานีที่หนึ่ง ดูสองสนามครับตัดไปตัดมากันอยู่นี่เลยนะครับพยายามแพนให้ช้าที่สุดครับ ถอยหลังหน่อยครับจะได้แพนง่ายหน่อยครับ พี่ยาวครับ เอาใครจะยิงก่อนเนี่ยพี่ พี่ยาวเข้าวงแล้วเอาเอาดมยิงก่อนเอาดูดมก่อนครับ เอาโดนติดครับดม พี่ยาวโดนเหมือนกันครับโอ้โหโดนทั้งสองสนามครับ ดมคนชายแดนขยับเป็นสิบเอ็ด พี่ยาวขยับเป็นสิบแปดครับ นี่ครับดมคนชายแดนขยับเป็นสิบเอ็ดคะแนนครับ สถานีที่สองครับมีแต่อาวุโสเหรอครับผู้กองตุ้ย ใช่ครับพี่ เป็นรายการของผู้อาวุโสครับ ผู้ชายในห้าสิบห้าปีผู้หญิงห้าสิบปีครับ พรุ่งนี้จะเป็นคู่ชายผู้หญิงครับอ้าวติดอีกแล้วครับดมคนชายแดนครับ โอ้โหติดลูกสองลูกซ้อนๆครับ ระยะที่สี่สถานีที่หนึ่งติด มาระยะ เอาดูพี่ยาวครับแผนเร็วนิดนึงนะครับขออภัยครับ สถานีที่สามแล้วครับเคลียร์ออกครับ โชคดีอะไรจะปานนั้นพี่ยาวครับ เป็นยี่สิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับ มาดูดมคนชายแดนครับตอนนี้สิบหกคะแนน ยินดีต้อนรับน้องไก่อุดรครับติดตามชมมาตลอดครับตั้งแต่เช้า ดมคนชายแดนโดนอีกแล้วครับท่าน ครับ เป็นคะแนนเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ดูสองสนามสิบเก้าครับดมคนชายแดนสิบเก้าพี่ยาว โดนอีกแล้วครับพี่ยาวยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ครับ มาแล้วครับพี่ยาวของเราครับ ยาวเมืองคอนครับ อดีตทีมชาติไทยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ติดทีมชาติพร้อมกันครับทีมเดียวกันครับกับตุ้ยเปตองครับ แต่ตุ้ยเปตองอายุยังไม่ถึงครับเล่นรายการนี้ไม่ได้ครับ พี่ยาวครับระยะที่สามครับสถานีที่สาม พี่ยาว ครับไม่น่าจะได้คะแนนนะครับศูนย์ครับ ดมคนชายแดน ข้ามเยอะครับลูกนี้ครับ งัดไปหน่อยครับไม่ถูกทั้งสองสนามครับ เป็นรอบแก้ตัวนะครับของอันดับที่ห้าถึงอันดับที่ยี่สิบสี่ครับยี่สิบคนครับเอาสี่คนนะครับ เข้ารอบแปดคนสุดท้ายตอนนี้สี่คนแรกเข้าไปรออยู่แล้วนะครับ แต่ต้องขออภัยจริงๆผมจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างสี่คนแรกนะครับ พวกพี่เลิงพวกพี่หมูอะไรนี่ลงมา qualify หมดเลยนะครับ เลิงหมูวีอะไรลง qualify หมดเลยนะครับ ดูพี่ยาวครับ พร้อมกันเลยครับ ดมโดนนะครับพี่ยาวก็โดนครับดมโดนครับได้สามครับ พี่ยาวโดนได้หนึ่งครับ น้องไก่ผมแม่นจริงๆครับพี่ น้องแปงบอก เอฟ ซี อดมครับครับผมเดี๋ยวแจ้งดมคนชายแดนให้นะครับ น้อง ปังคุง
ครับลำดับต่อไปนะครับ ประเภท Shooting ชายสนามแข่งขันบี
พี่ยาวจบสถานีที่สามได้ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ
ลำดับที่เจ็ด
ส่วนดมจบสถานีที่สองได้ยี่สิบสองคะแนนครับ
พันตรีธนพัฒน์ผู้กลาง
ดูพี่ยาวนะครับ นู่นครับพีวีก็กำลังจะลงครับ นี่ครับตัวเด็ดๆลงมา qualify หมดเลยนะครับ พี่ยาวโดนครับสามคะแนนดมคนชายแดนข้ามครับตีข้ามครับลูกนี้ พีวีวอร์มอยู่นะครับเสื้อเขียวๆนู่นครับสนามไกลๆนู่นครับ ครูจ๊อบเข้ามาชมดมคนชายแดนอีกแล้วครับ เชียร์ลุงดมครับอานนท์หอมนานครับเชียร์ลุงดมเอามาดูลูกเชียร์ลุงดมมั่งครับ เดี๋ยวดูลุงดมมั่งนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ประเภท Shooting หญิงสนามแข่งขัน A
อ้าวข้ามอีกแล้วครับ
นางธนพรอาทิติเวช
ดูพี่ยาวครับ
ให้นักกีฬาลงสนามด้วยครับ
ลุงดมยังอยู่ที่ยี่สิบสองคะแนนนะครับพลาดไปสองลูกติดครับ พี่ยาวยี่สิบแปดอยู่ครับ โดนครับพี่ยาวครับมาดีครับ อีกสามคะแนนเป็นสามสิบเอ็ดครับพี่ยาว ครับ มาดีครับ พี่ยาวบอกซ้อมแล้วยิงไม่ดีครับกรรมการ ต้องไม่ซ้อมพี่ยาวบอกไง ถ้าซ้อมแล้วตีไม่ถูก ครับ ถ้าซ้อมตีไม่ถูกดูดมคนชายแดนครับ เอาเอาลูกดำเต็มๆเลยดมคนชายแดน พี่ยาวครับ ยาวเมืองคอนดมเชียงใหม่ครับ อยากดูป้าบุญยอมครับเดี๋ยวยังไงจะไม่รู้ตกรอบหรือเปล่าพี่ยาวไม่โดนครับป้าบุญยอม ครูจ๊อบบอก เอฟ ซี ทุกๆคนครับขอบคุณครับรองแชมป์ประเทศไทย ครูจ๊อบเชียงรายดมคนชายแดนไอ้หนุ่มเมืองแป้ครับ แต่เป็นเขยลำปางอะตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเกิดลำปางเขาเกิดที่เมืองแป้ครับแต่ไปได้สาวลำปางแล้วก็ทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันที่เชียงใหม่ครับ พี่ยาวครับระยะที่สี่โดนไหมครับดำครับโดนครับแต่โดนดำครับ ไม่ลอยดมคนชายแดนอ้าวสามคะแนนได้แล้วครับโอ้โหกองเชียร์ลำปางครับเสื้อเขียวๆนี่เชียร์ใหญ่เลยครับ คือ เอ่อเป็นคนแพร่เหมือนกันนะครับคนเคยลำปางเหมือนกันนะครับพี่เสื้อเขียวๆหมวกฟ้าอยู่หลังอาจารย์สุรพลมนกิจนะครับ นะครับนู่นครับหลังอาจารย์สุรพลนู่นแหละครับ เคยเคยลำปางเหมือนกันครับเช่นเดียวกับดมคนชายแดน ดูดมคนชายแดนสถานีที่สี่ครับตอนนี้มียี่สิบห้าคะแนนครับ ระยะแรกหกเมตรครึ่งครับ ดมคนชายแดนหกเมตรครึ่งพี่ยาวตีเป้านะครับผมไม่อยากแพนไปนะครับ เดี๋ยวผมพากให้นะครับดมคนชายแดนข้ามครับเอาพี่ยาวครับโดนไหมครับ พี่ยาวไม่โดนเหมือนกันครับเป้า แม่สองคนนี้ตีพร้อมๆกันครับไม่รู้จะจับสนามไหนครับ ดมคนชายแดนเข้าวงครับระยะสอง ดมคนชายแดนสถานีที่สี่โดนแล้วครับสามคะแนนครับเป็นยี่สิบแปด พี่ยาวไม่โดนครับออกขวาไปนิดนึงครับเสียดายครับ เสียดายมากเลยครับ ขอสองเป้าพี่ ครับพี่ยาวสามสิบเอ็ดครับ ถ้าสองเป้าก็จะสี่สิบเอ็ดละครับ พี่ไปเชิญบอกสู้ๆครับพี่ดมพี่ยาวครับขอบคุณครับพี่ไปเชิญขอให้สุขภาพแข็งแรงครับเอาไม่โดนครับที่เดิมอีกครับ โอ้โหครับมาดูพี่ดมครับ ดมคนชายแดน โดนครับสามคะแนนครับเป็นสามสิบเอ็ดเท่าพี่ยาวแล้วครับตอนนี้ นะครับสามสิบเอ็ดเท่าพี่ยาวแล้วครับดมคนชายแดนเอาเป้าสุดท้ายครับโอ้โหน่าโดนจริงๆครับลูกเป้าพี่ยาวสองลูกครับลงขวานิดๆครับ ไม่โดนครับได้สามคะแนนก็ยังดีแต่ไม่โดนสักคะแนนเลยครับ พี่ยาวครับ ต่ำครับจบที่สามสิบเอ็ดครับ เหมือนเดิมเป้าไม่โดน <laughs> เหมือนเดิมเป้าไม่โดนครับ ครับ ครับมันยังไงพี่มันมันขวานิดเดียวพี่นะ เสียเสียดายครับ อ่าครับขอบคุณพี่ชิดนะครับที่เป็นบัดดี้ให้พี่ยาวครับขอบคุณครับพี่ชิดฟ้าครามครับ ครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอให้เข้ารอบนะครับพี่ชิดครับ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  ครับมาดูดมคนชายแดนไม่ทราบมีปัญหาเรื่องคะแนนหรือเปล่าครับ ครับ ครับ ดมคนชายแดนครับ ระยะที่สี่ครับ ก่อนที่จะยิงลูกเป้านะครับ เก้าเมตรครึ่งครับดมคนชายแดนดำครับตาม ดำเพียวๆครับ ครูจ๊อบบอกผม เอฟ ซี พี่ตุ้ยครับแม่ปากหวานนะครูจ๊อบ เดี๋ยวเจอกันแน่สวนดอกครับครูจ๊อบขออนุญาตสอยรองแชมป์ประเทศไทยหน่อย แต่ตุ้ยเปตองยังไม่มีทีมเลยนะครับแม่ถ้าได้วางให้ครูจ๊อบนี่อาจจะได้แชมป์
ลำดับต่อไปนะครับ
สวนดอก
สนามแข่งขันสี่ประเภท Shooting ชายพลเรืออากาศตรีสมมาตร
ดูยิงลูกเป้าครับดมคนชายแดนครับสามสิบเอ็ดคะแนนตอนนี้ครับ
บุญส่งศรี ครับ Shooting ชายนะครับคะแนนรวม
จะทำคะแนนเพิ่มได้ป่ะครับ
ณเวลานี้นะครับขณะนี้นะครับอันดับที่สี่ อยู่ที่หกสิบคะแนนนะครับ ถ้าใครจะเข้ารอบ
โอ้โหข้ามครับ
ต้องทำให้ได้มากกว่าหกสิบคะแนนนะครับคะแนนรวมต้องได้มากกว่าหกสิบคะแนนนะครับ
น้องเคเปตองครับ น้องไอซ์จักกริดไอซ์อุทัยครับสู้ๆครับพ่อดม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ยังสามสิบเอ็ดเหมือนเดิมครับพ่อดมของน้องไอซ์ ระยะที่สองครับ ดมคนชายแดนร้อยตำรวจตรีอุดมคำใส เป้าไม่โดนครับ ลูกแรกข้ามลูกสองต่ำครับเหลืออีกสอง เดี๋ยวจบดมคนชายแดนผมจะพาท่านไปชม ผู้พันวีนะครับจบดมคนชายแดนผมพาท่านไปชมผู้พันวีครับสวัสดีครับน้องเอิร์ธสวัสดีครับพี่จืด ตุยกินหมดแบบนี้ใช่ครับแต่ผมอายุไม่ถึงครับพี่จืดผมตีไม่ได้ เขาเอาห้าห้า ข้ามอีกครับอือหือครับ เหลือระยะสุดท้าย ผู้พันวีก็ยิงระยะที่สองไม่โดนอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับดูดมคนชายแดนครับลูกนี้จะได้ไหมสักเป้าได้หนึ่งเป้าครับโอ้โหครับห้าคะแนนครับเป็นสามสิบหกครับ โอ้โหครับ โอ้โหรับได้ครับดมคนชายแดนครับ ไปดูผู้พันวีนะครับ ครับ นักกีฬายิงเสร็จก็จะมาลงชื่อนะครับ มีท่านอาจารย์วัฒนชัยวัฒนบูรณ์ครับ เป็นกรรมการบันทึกคะแนนอยู่นะครับก็ให้นักกีฬามาลงชื่อครับ มีอาจารย์กุ้งครับนี่ครับเมื่อสักครู่อาจารย์สุรพลมานกิจก็เป็นกรรมการให้คะแนนนะครับ นี่ครับลงนักกีฬาก็จะลงชื่อกันนะครับ สรุปคะแนนของดมคนชายแดนก็คือสามสิบหกคะแนนนะครับ คะแนนรวมบวกยี่สิบสี่ก็จะเป็น หกสิบพอดิบพอดีนะครับหกสิบพอดีพอดีจะผ่านหรือเปล่าไม่ทราบครับ ครับ ครับ เดี๋ยวพาท่านไปชมนะครับ ผู้พันวีนะครับ น่าจะไม่ผ่านเลย ได้สามสิบหก หกสิบ ของพี่ก็ได้แค่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดไม่น่าจะผ่าน ครับหกสิบขึ้นหกสิบขึ้นยังไม่แน่นะอาจจะไม่ได้นะ ครับ นี่น้ององุ่นครับ ก็มาเชียร์อาจารย์กุ้งนะครับอาจารย์กุ้งยิงได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับ อาจารย์กุ้งยิงได้เท่าไหร่ครับครั้งที่สอง ครั้งแรกได้เท่าไหร่ครับ สิบสามโอเป็นมาตรฐานครับ ครับ เข้ารอบไหมครับเข้ารอบไหมครับ ครับนี่พี่ดอกไม้นะครับพี่ดอกไม้อุดรครับ ครับ ครับ ผู้พันวีนะครับดูไกลๆกันตรงนี้แหละครับ สถานีที่สามแล้วผู้พันวีครับ ขออนุญาตถ่ายไกลๆนะครับดูอาจารย์ต้อยเลยอาจารย์ต้อยก็ยิงอยู่ครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับสนามแข่งขันดีนะครับ
ผู้พันวีได้ยี่สิบเอ็ดครับ
ประเภท Shooting ชาย
ยิงสถานีสาม
เรืออากาศโทดำรงเปธาคิน
โอ้โหเพียวๆครับออกเพียวๆครับสามคะแนนเป็นยี่สิบสี่ครับ พาคินไม่ใช่พาคินสิธนพัฒน์ผู้ครามครับ พันตรีธนพัฒน์ผู้คราม ผู้พันวีครับ อดีตทีมชาติไทยหลายสมัยครับ พี่ต้อยอุบลครับอาจารย์ต้อยเมืองอุบลครับ ข้ามครับอาจารย์ต้อยครับข้ามอาจารย์ต้อยสิบห้าคะแนนอยู่นะครับ อาจารย์ต้อยก็สิบห้าคะแนนนะอาจารย์กุ้ง บรรดาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ทำใครครับบรรดาครูบาอาจารย์
ก็ไม่ได้ซ้อมซ้อมแต่เด็กไม่ได้ซ้อมตัวเอง
<laughs> อาจารย์กุ้งบอกซ้อมแต่เด็กไม่ได้ซ้อมตัวเองครับเด็กเลยน่วมไปทั้งตัวเลยถูกอาจารย์ซ้อมครับ อ้าวโดนครับ โดนแล้วครับ สามคะแนนครับไม่โอไม่ออกครับอาจารย์ต้อย ผู้พันวีครับมาดูครับระยะสุดท้ายของสถานีที่สี่ครับ ดูลอดช่อง ลอดช่อง กรรมการเอี้ยงครับ โอ้โหน่าจะศูนย์ครับ ศูนย์ครับ จบสถานีที่สามยี่สิบสี่คะแนนครับผู้พันวี อ่าตกนอกวงครับอาจารย์ต้อยอุบล เสียดายได้แข่งต่อ เจ็ดต่อสองได้ เจ็ดต่อสองได้แชมป์เปล่าครับเจ็ดต่อสองคืออะไรครับ เสียดายครับผมก็อายุไม่ถึงทีพี่ <laughs> คุณสุวิทย์ ครับผม มาดูผู้พันวีนะครับสถานีที่สี่ครับ เดี๋ยวผมไปหามุมถ่ายดีๆหน่อยครับ ครับนี่คือที่พักนักกีฬา จันต้อยจบกี่แต้มครับจันต้อยครับ จบกี่แต้มเมื่อกี้ครับได้กี่แต้มครับ สิบแปดนะครับยินดีด้วยครับ แล้วนี่ครับ แม่อ้อยครับแม่อ้อยได้กี่แต้มครับเมื่อกี้ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ครั้งแรกเท่าไหร่ครับ
แม่สิบสี่
โอ้ยทำไมไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำนะครับ นี่ครับพี่ลงพี่หลัดนะครับ นี่น้องเอสครับ ครับอ้าวไปชมผู้พันวีครับสถานีที่สี่ครับ ผู้พันวีสถานีที่สี่เข้าวงแล้วระยะที่สอง ลูกแรกโดนลูกสองก็โดนครับ
ลำดับต่อไปนะครับ
ลูก เป็นสามสิบเข้าไปแล้วครับผู้พันวีครับ
สนามแข่งขัน A ประเภท Shooting หญิงนะครับ นางดอกไม้จันทนานะครับให้ลงสนามแข่งขันที่สนาม A นะครับ
ครับนี่พี่ประเสริฐศิลปีครับผู้พันประเสริฐของเราครับ ครับ
Shooting หญิงนะครับคะแนนรวมลำดับที่สี่
แข็งแรงดีนะครับพี่ ครับพี่ครับ
นะครับ ขณะนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ
โค้ชมอทักษิณ โค้ชนพดลบอกโค้ชตุ้ยแข่งด้วยไหมครับผมอายุไม่ถึงครับก็เอาห้าสิบห้าปีครับ อ้าวโค้ชเทิดโค้ชตำรวจเข้ามาดูด้วยเพื่อนเป้ยินดีต้อนรับครับ พาคิน แม่ผมติดพาคินครับ เขาชื่อธนพัฒน์ โอ้พี่ดอกไม้ลูกแรกออกซ้ายครับพี่ดอกไม้อุดรครับ ตอนนี้ผมโฟกัสไปอยู่ที่ภูพันวีอยู่นะครับ เพราะเป็นสถานีที่สี่แล้วนะครับ พี่ดอกไม้เข้าวงกำลังจะยิง ลูกที่สองครับ นี่ครับพี่ดอกไม้ครับ ไม่โดนครับพี่ดอกไม้ยังไม่โดนครับ ผู้พันวีสถานีที่สี่ต่ำครับใส่ดำเต็มเต็มครับ ต่อไปลูกเป้าครับจบสถานีที่สี่สามสิบคะแนนนะครับ เมื่อกี้นี่ พี่ยาวตำรวจนะครับดมคนชายแดนจบสถานีที่สี่ที่สามสิบเอ็ดคะแนน แต่พี่ยาวไม่โดนเป้าเลย ดมคนชายแดนโดนเป้าหนึ่งลูกได้สามสิบหกนะครับ ตอนนี้ ผู้พันวีจบสถานีที่สี่สามสิบคะแนนดูสิครับจะโดนเป้ากี่ลูก เสียดายของพี่ยาวครับสองลูกมันน่าโดนครับไม่โดนแล้ว พี่ดอกไม้ยังไม่เอาแต้มนะครับ นี่เป็นรอบแก้ตัวทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ดูเป้าครับผู้พันวีครับ ซ้าย พี่ดอกไม้ตกนอกวงครับ ยินดีต้อนรับพี่วีรยุทธ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมถ่ายทอดสดโค้ชตุ้ย ที่ถ่ายบรรยากาศการแข่งขันให้พวกเราได้รับชมครับขอบคุณครับ อ้าวโดนครับลูกยากยิงได้ครับพี่ดอกไม้ ผู้พันวีครับเป้าลูกที่สอง บินไหมครับไม่บินครับเป้ายังไม่บินครับต่ำครับ ชมพี่ดอกไม้ครับแม่พี่ดอกไม้สถานีที่หนึ่งลูกง่ายไม่เอาครับเอาลูกยากครับ วีทบครับ ระยะที่สาม แปดเมตรยี่สิบเซนครับ สองระยะแรกไม่โดนครับระยะที่สามจะโดนหรือเปล่าครับ ไม่โดนอีกครับ ไม่โดนครับ เอาแล้วครับอือหือครับ ถ้าณขณะนี้ผู้นำนี่ ผู้พันโต๊ะหรือเปล่าครับที่ลงมาตีใหม่ในผู้พันโต๊ะยิงได้สามสิบเก้าเป้าไม่โดนนะครับ ผู้พันโต๊ะได้สามสิบเก้าคะแนนสูงก็จะมีดมคนชายแดนได้สามสิบหก แต่เขาไปรวมกันครั้งแรกนะครับ ผู้พันวีนี่ก็สามสิบนะครับเดี๋ยวดูครับ ลูกนี้จะได้ไหมครับคะแนนจะขยับหรือเปล่าไม่ทราบครับ เป้าลูกสุดท้ายครับต่ำอีกครับโดนขอบวง โอ้โหครับ แม่ เอาละครับ ผมขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะเมื่อยมือแล้วครับเดี๋ยวจะไลฟ์ชมใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขอบพระคุณครับ